สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสุขุสุคนครับ ที่นี่มองนี่ที่เก่าที่เดิมครับ <laughs> ก็ได้รวบรวมโต๊ะครับคือเก่าเย็นๆครับเลิกจากงานมามีอยากกินอาหารว่างครับก็เลยไปเปิดตู้เย็นเบิ่งพอดีว่า เอ๊จากบ้านเอ่อข้างเคียงไหมาจากเอ่อหลายๆคนไหมาครับมันกินบ่เบิดครับก็เลยใส่ตู้เย็นไว้ครับ ขนมเค้งพี่น้องนี่ครับเสือมาทอดกรอบๆทุบแป้งชุบไข่ทอดครับเลยตุ๊จีนมาหลายมื้อแล้วมันกินมาบ้านกินมาท่านกินมาเบิดครับอ่าบ่มีบ่มีเชื้อจีนหรอกพี่น้องแต่ว่ามีขนมเข่งกินขนมเทียนกินครับ <laughs> ครับหลายๆคนไหมาครับผู้นั้นไหมาแน่เพิ่นไหว้เจ้าแล้วก็มันก็เหลือมากครับเอาตอนนี้เฮาก็มาใส่ตู้เย็นไว้ครับมันเป็นการปรุงรสชาติอีกแบบนึงตัวที่เขาสิเอามาทอดครับเอาบ่ต้องให้เสียเวลาครับมาเบิ่งกันเลยเอากลับมาหั่นก่อนครับอันนี้มันมีใบตองมันกินบ่ได้แกะใบตองออกพี่น้องบ่ตากกันเลยครับแช่ตู้เย็นแข็งๆมันก็แข็งครับนี่ยังไงครับไม่ออกไม่กัดออกครับสีชุบไข่จะชุบไข่หรือว่าชุบแป้งก็ได้ครับขอบคุณผู้ให้มากครับขอให้เราร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงขอบคุณผู้เขามาเบิ่งมาชมครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยครับขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับสุขผู้สุขคนจะได้เก็บจะไขยาจนครับขอให้ทุกคนผ่านพ้นโควิดไปด้วยดีครับเฮ็ดเอาแย่แล้วครับโควิดครับหลังจากเราแกะออกแล้วแกะใบตองออกแล้วครับใบตองกินไม่ได้แกะออกมาหั่นครับหั่นนี่ครับครับเรียบร้อยแล้วครับพอเราหั่นนะครับเราก็มาผสมแป้งครับแป้งในผสมแป้งกรอบนี่นะครับแป้งทอดกรอบนี่นะครับใส่แป้งครับ แป้งก็จะใช้ น้ำเย็นนะครับ น้ำเย็น ใส่แล้วกวนมาหน่อย ตีให้มันแตก ส่วนใหญ่ก็ทำกินทุกปีครับ เขาให้มา กินไม่หมดก็อย่างนี้นะครับ ทำกินทุกปี เคยทำก็ คนชาวคนจีนนี่แหละครับเชื้อสายจีนนี่แหละครับ คนจีนในใน ขณะเพิ่นให้มาเพิ่นก็บอกว่า กินมาเบิดกับเก็บไว้แต่ทอดครับเพิ่นก็บอกวิธีมา แบบนี้แหละครับ เราจะใส่ง่าก็ได้ครับใส่ง่าใส่น้ำตาลเพิ่มความหวานก็ได้แต่ว่านี่ผมไม่ค่อยมักหวาน เพราะว่าขนมมันก็หวานมันอยู่แล้ว นี่ ใส่ไข่ครับ ใส่ไปเลย ลดไฟกลางๆครับแต่มันเสียใหม่ก่อน ใส่ไปเลยครับ เหลืองแล้วครับตักออก น่ากินครับ กรอบเหนียวนุ่มอร่อย ขนมเข่งทอดครับโดยสุรไกร channel ครับ <laughs> อาหารว่างครับกิน ดูทีวีนั่งดูดูหนังดูซีรีส์ไปครับเคี้ยวไปแล้วก็อร่อยไปเพลินไปครับ ก็เป็นการ ปรุงอาหารอีกแบบหนึ่งนะครับ ปรุง คือเราทานไม่หมดก็จะมาถนอมอาหารไว้หรือว่ามาปรุงรสกินกันโดยอย่างเช่นขนมเข่งนะครับ เราก็ เอา มาชุบไข่ทอดชุบแป้งทอดครับมันก็จะหอมกรอบอร่อยครับ สีสวยนะครับนี่ อร่อยนะครับกรอบอร่อย หวาน จริงๆใส่เกลือนิดนึงจะดีมากเลยเมื่อกี้ผมลืมใส่เกลือไป แต่ก็อร่อยครับ ขนมเข่ง ทอดชุบไข่ทอดชุบแป้งทอดครับ อร่อยเลยหอมเลยครับหอมฉุยๆเลยครับ โอเค ยังไงครับ น่ากินเลย <laughs> เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูครับ นี่ นี่ครับ อือหือ อร่อย นั่งดูทีวีนั่งดูหนังยาวๆดูไปเคี้ยวไปครับ อืม อร่อย อือหือ อือหือ ฟินเลยครับ อร่อย อืม อืม สำเร็จครับ เอาแค่นี้ คลิปนี้ฝากไว้ครับทำทานกัน ทำง่ายๆครับขนมเข่งที่เหลือจากเราทานไม่หมดนะครับ มาก็ ฝากกดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ถูกใจขอบคุณท่านที่เข้ามาดูนะครับ อร่อยครับสวัสดีครับ